วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้
ไม่รู้ว่าเพราะอะไร โชคชะตาหรือฟ้าตั้งใจ
ที่มึงบอกว่ามึงมาเฮ็ดธุระอยู่กรุงเทพ มึงตั๋วกู
แม่นครับ
ความจริง มึงมาแต่งงานกับอีนางหนูนี่
ครับ
เล่าความจริงสู่ยังให้กูฟังเดี๋ยวนี้ว่ามันเกิดอีหยังขึ้น เป็นอย่างมึงคือแต่งงานฟ้าแลบ มึงเห็นเขาท้อง
เฮ้ย
คุณพ่อ คุณพ่อไม่ได้ทำหนูท้องค่ะ
บ่แม่นครับพ่อบ่มีไผท้องทั้งนั้นล่ะครับ
อีหลีบ่
อีหลีเออ เออใช่ค่ะ
คือ
ไม่ได้ท้องค่ะคุณพ่อ
พอ มันซับซ้อนเรื่องมันซับซ้อน
ซับซ้อนสำไหนกูก็ฟังได้กูมีเวลาเบิดมือ
ลูกมันก็สิอายเนาะมันก็เลยบ่กล้าบอก สิถามยังให้วุ่นวายคักแท้ฮะ
มันมีอย่างต้องอาย
บ่ฮู้เรื่องหยังก็อยู่ซื่อๆ หนู เอ่อ ลูกชายแม่ ปล้ำหนูใช่ไหม
เฮ้ย แมนบ่บักป้อง มึงปั้ม
โอ้ย โอ้ย มึง มึงปั้มเขาเป็นบ่ อีหยังนี่ อะไรอะไร
ใช่ ใช่เลยค่ะคือคุณป้องปั้มหนูอะว่าแม่
ครับ พ่อแม่
ปั้มอะ
ปั้มเขาครับ
หนูอะไม่ทันได้ตั้งตัวเลยค่ะคุณพ่อแล้วพอหนูตื่นมาหนูก็เห็นว่าคุณป้อง นอนอยู่เคียงข้างหนูเลยหนูไม่อยากพูดไม่อยากพูดแล้วอะ ลูกแม่
ลูกสัว บอกลูกพ่อแม่บ่สั่งสอน บ่แม่นกูสอนแต่มึงบ่ฟังกู บอกลูกว่ามักดี บอกลูกว่าเป็นสุภาพบุรุษ มึงเฮ็ดจังซี่กับผู้หญิงนี่จังได
ยังอีก
หนูไม่ต้องร้องนะจ๊ะหนูไม่ต้องร้องแม่เข้าใจแต่แม่เข้าใจ เออแม่ แม่ก็เคยถูกพ่อเขาปล้ำมาเหมือนกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพอแล้วขึ้นได้ได้ผม
ก็สิว่าให้มันได้ฟังเฮ็ดหยัง
ก็มันเรื่องจริงนะ จำบ่ได้บ่จำบ่ได้บ่แต่งานวัดนะงานวัดที่พาข่อยไปเที่ยวแล้วก็บอกว่าสิพาข่อยไปส่งบ้านแล้วก็ม่อมเราข่อยแล้วก็พาเขาโรงแรมนะ
พ่อแม่แม่เศร้าเอาได้แล้ว
เจ้านั่นแหละเศร้าเว้าอยู่ซื่อๆเลย เออ หนู หนูคือ หนูละลินใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะ
หนูไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ ว่าตาป้องเนี่ยเขาจะทิ้งหนู ตราบใดที่แม่กับพ่อยังอยู่เนี่ย ในเมื่อถ้าตาป้องมันทำผิดเนี่ยมันก็ต้องรับผิดชอบชีวิตหนูไปตลอดชีวิตนั่นคือสิ่งที่ถูกต้องที่สุดแล้วลูก
ค่ะ
ป้อง
ครับอีแม่
ลูกรักหนูลิ้นเขาอีหลีแม่นบ่ หืม
ครับ ผมฮักเขาครับพ่อ คันผมบ่ฮัก ผมบ่เฮ็ดจั่งซี้หรอกครับพ่อ
แล้วหนูล่ะ รักลูกชายฉันหรือเปล่า
อืม เออ หนู หนู อาจจะยังไม่แน่ใจค่ะคุณพ่อ แต่ว่า หนู หนูคิดว่า สักวันหนึ่งหนูคง คงรักคุณปกป้องค่ะ
รับไว้นะหนูนะ
ลินลินรับไว้ไม่ได้ละค่ะ
โอ้ย รับไว้เถอะจ้า ถึงแม้ว่ามันจะเป็นแค่แหวนทองวงน้อยๆเนี่ยแต่มันก็มีค่าสำหรับแม่มากเลยเพราะว่ามันเป็นแหวนทองวงแรกที่พ่อเขาซื้อให้กับแม่ แล้วก็คิดซะว่า มันแทนคำขอโทษของตะปกป้องแล้วกันนะลูกนะแทนคำขอโทษของพ่อกับแม่ด้วย
เออ คือ ลินรับไว้ไม่ได้แล้วค่ะคุณแม่
รับไว้เถอะลูกนะ เริ่มต้นกันใหม่นะ อะไรที่มันแล้วไปแล้วเนี่ยก็ให้มันแล้วไปซะ แล้วก็คิดถึงแค่ปัจจุบันแล้วก็อนาคตนะลูกนะ แม่เป็นไรก็ไม่รู้ ถูกถูกชะตากับหนู แล้วก็ดีใจมากเลยนะที่ได้หนูเป็นลูกสะใภ้เนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่า แม่ชอบไอ้ลูกเตะนะลูกเมื่อกี้เนี่ย <laughs> แม่ทำให้แม่คิดถึงตอนที่แม่เป็นสาวๆนะลูกเมื่อก่อนเนี่ยแม่เป็นนักมวยเก่านะ
ใช่ สันก็เคยถูกเตะมาแล้ว
เอาอีกทีไหม
อันเดียวพอ
เออคุณแม่คะ ลินกราบขอโทษคุณแม่ด้วยนะคะที่ เมื่อกี้ลินล่วงเกินคุณแม่ไปเยอะเลยค่ะแล้วก็คิดว่า คุณแม่ เป็นกิ๊กคุณป้องอะค่ะ
โอ้ย ไม่เป็นไรหรอกลูกไม่เป็นไรแต่แม่ก็ชอบนะชอบชอบชอบไอ้ตรงที่ว่าแม่จะได้ยังดูเป็นสาวอยู่นะลูก เฮ็ดโตมีพิรุธเด้เป็นหยังตับป้องจังฝ่าวแต่งงานกับหนูลินฮะ
ขอโทษนะคะที่มาช้า
คนที่จะได้ขึ้นเป็นประธานบริษัทแน่ๆก็คือพี่ลิน
ฉันมีเรื่องต้องขอร้องแก
คุณลิน คุณลินที่ถ้าพ่อแม่ผมเจอกับพ่อคุณความลับของเราจะไม่เป็นความลับอีกต่อไป
ถ้าเธอรู้สึกไม่ต่างจากฉัน ช่วยบอกฉันสักที ว่าเราคิดตรงกัน